คำเตือนรายการต่อไปนี้เต็ไมไปด้วยคำหยาบคาย,ลยลาและเนื<ช>้อหาที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะกับเยาวชนอายุต่ำกว่า18ปีกระเทยหัวโปงปไม่ควรรับชม 제대로 된 결혼 한 차가, 워자 보다 실해그런데도한 순간 와몇키녹 지? 이겨낼 특 기야. I think to water what night กระเทยตอนลงเสียงตีกันมากจิแข่งกันพูดมาละต่อไม่ไม่ได้แข่งหรอกอีกอกแต่พูดคนละสามที่ทำไมมึง şey นึกถึงพระพุทธธรรมระสฆ์เลยอีหี้หยาเนโมตัสานเนโมตัสานเนโมตัสาน อโอ้ยหมาอบรีวะผิดตัวอีเกี้ยหมากูอยู่ไหนอโอ้ยหมาอบรีวะผิดตัวอีเกี้ยหมากูอยู่ไหน Ouais, deflect, yeah, let introduce myself. จบนะช็อตนี้โตเซสวยคนเดียวจ้ามึงดูชื่อดด้วยไม่ไต่ชื่ออีสันแล้วกูรีวอที่เพออีดอกกูคลิกมาไม่ติดเลยเนี่ยบลอกมา <laughs> <laughs> Thanks for watching LD Return Channel.